ลองจินตนาการดูสิถ้าคุณต้องจ่ายภาษีเพื่ออุ้มภาระขาดทุนมูลค่าหลายพันล้านบาททุกปีจากระบบขนส่งที่ควรจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน นี่คือเรื่องราวที่น่าตกใจของรถไฟฟ้าสายสีเขียวในกรุงเทพที่กำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สิน และการปรับค่าโดยสารครั้งใหญ่แต่ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดลองคิดดูว่ามันกระทบชีวิตเราทุกคนอย่างไร และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอย่างรุนแรง ในข่าวล่าสุดจาก Bangkok Business News ภายใต้หมวดเศรษฐกิจ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot bangkokbusiness dot com slash category slash business slash economic เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนาฬิกานายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ประกาศแผนที่จะชำระหนี้จากการจ้างเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวให้เสร็จสิ้น ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ โดยจะจ่ายเงินไปทั้งหมด ประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท พร้อมทั้งเตรียมปรับราคาค่าโดยสารขึ้น เพราะเมืองหลวงกำลังแบกรับภาระขาดทุน จากส่วนต่อขยายของสายนี้ปีละมากกว่า หกพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังระบบบนส่งที่เราคุ้นเคย มาลงรายละเอียดกันดีกว่ากรุงเทพมหานครกำลังเผชิญกับการขาดทุนมหาศาล จากรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย โดยต้องจ่ายค่าจ้างเดินรถประมาณ แปดพัน ล้านบาทต่อปีแต่กลับเก็บค่าโดยสารได้แค่ สองพัน ล้านบาทเท่านั้นสาเหตุหลักมาจากการตั้งอัตราค่าโดยสารส่วนต่อขยายไว้ที่ สิบห้า บาทตลอดสาย ซึ่งไม่ตรงกับต้นทุนจริงๆเลย ปัญหานี้เกิดขึ้นเพราะราคาที่กำหนดไม่ได้สะท้อนถึงค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา และการเดินรถอย่างแท้จริง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองเปรียบเทียบกับการเดินทางในชีวิตประจำวันคุณคงไม่คิดว่าจะซื้อของราคาถูกแต่ต้องจ่ายภาษีเพื่อสอนับสนุนต้นทุนที่สูงกว่ามากถ้านี่เกิดกับธุรกิจส่วนตัวธุรกิจนั้นคงปิดตัวไปนานแล้ว แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจมากขึ้น กรุงเทพมหานครอยู่ระหว่างการพิจารณาปรับโครงสร้าง ค่าโดยสารใหม่ โดยคำนึงถึงระยะทางในการเดินทางเพื่อแก้ไขปัญหาขาดทุนนี้คาดว่าอัตราสูงสุดตลอดสายจะไม่เกิน หกสิบห้า บาท ซึ่งอาจทำให้ผู้โดยสารบางคนต้องจ่ายแพงขึ้น แต่สำหรับเส้นทางสั้นๆในเมืองก็อาจถูกกว่าปัจจุบัน เพื่อความเป็นธรรมตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเดินทางจากหมอชิดไปแค่ สองถึงสาม สถานีราคาอาจลดลงแต่ถ้าไปไกลถึงสมุทรปราการก็อาจต้องจ่ายตามระยะทางที่เพิ่มขึ้นการปรับแบบนี้ช่วยให้ต้นทุนสะท้อนความจริงมากขึ้นและอาจลดภาระจากกงบประมาณภาษีที่ประชาชนทุกคนต้องแบกรับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เรามาเล่าถึงประวัติของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวนี้กันก่อน โครงการนี้เป็นระบบขนส่งมวลชนประเภทรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศไทย โดยกลุ่มบริษัทธนายงจำกัด ได้รับการประมูลและก่อตั้งบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัด หรือ บี ที เอส ซี ซึ่งได้รับสัมปทานจากกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร เพื่อก่อสร้างและจัดการระบบรถไฟฟ้า ส่วนแรกที่เปิดให้บริการคือช่วงหมอชิด อ่อนนุช และช่วงสนามกีฬาแห่งชาติ สะพานตากสิน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีระยะเวลาสัมปทาน สามสิบ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หลังจากนั้นกรุงเทพมหานครได้ขยายโครงข่าย และยังคงมอบสัมปทานให้ บี ที เอส ซี จัดการรวมถึงส่วนต่อขยายต่างๆ เช่น ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า สัญญาจ้างเดินรถส่วนต่อขยายที่ หนึ่ง ช่วงสะพานตากสิน วงเวียนใหญ่และอ่อนนุช แบริ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สัญญาจ้างเดินรถส่วนต่อขยายที่ หนึ่ง ช่วงวงเวียนใหญ่ ตลาดพลู บางหว้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สัญญาจ้างเดินรถส่วนต่อขยายที่ สอง ช่วงแบริ่ง สมุทรปราการและหมอชิต คูคอต ปัจจุบันกรุงเทพมหานครแบ่งสัญญาบริหารรถไฟฟ้าสายสีเขียวออกเป็น สาม ส่วนหลัก ส่วนหลักหรือส่วนสัมปทานช่วงหมอชิต อ่อนนุช และช่วงสนามกีฬาแห่งชาติ สะพานตากสิน กรุงเทพมหานครให้สัมปทานเอกชน สามสิบ ปีตั้งแต่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นสัญญาจ้างเดินรถตั้งแต่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ส่วนต่อขยายหนึ่งสายสุขุมวิท อ่อนนุช แบริ่ง และสายสีลม ตากสิน บางหว้า กรุงเทพมหานครจ้าง BTSC เป็นผู้บริหารระบบ สามสิบ ปีตั้งแต่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ส่วนต่อขยาย สอง ช่วงแบริ่ง สมุทรปราการและหมอชิต คูคอต กรุงเทพมหานครจ้าง BTSC เป็นผู้บริหารระบบ ยี่สิบหก ปีตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มซับซ้อน สัญญาจ้างบริหารระบบของส่วนต่อขยายที่ หนึ่ง และส่วนต่อขยายที่ สอง กลายเป็นเรื่องใหญ่โตเมื่อ BTSC เริ่มฟ้องร้องกรุงเทพมหานครเพื่อขอค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุง โอ เอ็ม เพราะกรุงเทพมหานครค้างจ่ายสะสมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อเปิดเดินรถช่วงสถานีสำโรง สถานีปู่เจ้าสมิงพรายในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ไม่มีการชำระหนี้ทำให้หนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช ออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องการดำเนินการโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว เพื่อให้การเดินรถเป็นไปอย่างต่อเนื่องเป็นโครงข่ายเดียวกัน โดยให้กระทรวงมหาดไทย ตั้งคณะกรรมการดูแลการต่อสัญญาสัมปทานให้ BTSC แลกกับภาระหนี้สิน แต่ปัจจุบันเงื่อนไขนั้นไม่มีแล้ว และกรุงเทพมหานครยังคงไม่ชำระค่าจ้างต่างๆ ส่งผลให้ BTSC ต้องนำเรื่องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย นายชัชชาติผู้ว่ากรุงเทพมหานครอธิบายถึงความคืบหน้าในการชำระหนี้โดยกล่าวว่า หลังจากศาลปกครองมีคำสั่งให้กรุงเทพมหานครชำระหนี้คดีจ้างเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวแล้ว ในขณะนี้กำลังดำเนินการนำเงินสะสมจ่ายขาดมาชำระหนี้คาดว่าจะเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้รวมมูลค่าประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท ในช่วงที่ผ่านมาการบริหารงานทำให้กรุงเทพมหานครต้องจ่ายค่าจ้างเดินรถปีละประมาณ แปดพัน ล้านบาท แต่เก็บค่าโดยสารได้แค่ สองพัน ล้านบาท จึงขาดทุนปีละกว่า หกพัน ล้านบาท แม้ว่าอัตราค่าโดยสารจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการชำระหนี้แต่ต้องใช้งบประมาณส่วนอื่นมาชดเชยทำให้ไม่ยุติธรรมกับประชาชน ที่ไม่ได้ใช้บริการเพราะเงินเหล่านี้มาจากภาษีของทุกคน ดังนั้นกรุงเทพมหานครจึงกำลังพิจารณาปรับโครงสร้างค่าโดยสารใหม่ ให้ตรงกับต้นทุนจริง โดยคาดว่าราคาจะไม่เกิน หกสิบห้า บาทตลอดสาย อัตราบางช่วงอาจถูกกว่าปัจจุบัน เช่นเส้นทางสั้นๆในเมืองในขณะที่ผู้เดินทางระยะไกลอาจจ่ายเพิ่มตามระยะทาง ซึ่งกำลังศึกษาอยู่และกรุงเทพมหานครยืนยันว่าจะจัดการอย่างโปร่งใสบนพื้นฐานความเป็นจริง และมุ่งประโยชน์สูงสุดของประชาชน แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นต่าง เราควรปรับค่าโดยสารขึ้น เพื่อแก้ปัญหาหนี้สิน หรือไม่ หรือควรหาทางอื่น ที่ไม่กระทบประชาชนมากนัก และการที่เอกชนอย่าง BTSC ได้สัมปทานแล้ว ยังฟ้องร้องก็อาจสะท้อนถึงปัญหาในระบบสัมปทานที่อาจต้องทบทวนคุณคิดว่าการปรับนี้ยุติธรรมหรือไม่ หรือมีวิธีที่ดีกว่าที่เราไม่ได้คิดถึง แชร์ความเห็นของคุณในความคิดเห็นด้านล่าง และมาถกเถียงกันเพื่อหาคำตอบที่เหมาะสม